คุณมะลิมาอุบล
เก็บเห็ด มาอุบล มาเอาสิ่งนี้โดยเฉพาะนั่นก็คือเห็ดโคน
เก็บเห็ดโคนค่ะ
เห็ดโคนได้มาแล้วหนึ่งดอกแล้ว ข้างในเยอะมากเลย โอ้โหอย่างแซ่บเลย มันจงขุดอย่างดีเลยครับ โอ้ยยังไม่หมดด้านในด้านใน ด้านในเยอะมากเลยครับด้านในเยอะมากเลย
น้ำน้ำ
ด้านในเยอะมากเลย
น้ำ
ก็พยายามจะแอบแอบซ่อนๆอยู่นะ <laughs> จะพยายามจะลุยๆเข้าไป โอ้โหโอ้โห มาจากจังหวัดชลบุรี อำเภอสัตหีบนะครับ มาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ ป้าป๋าเก็บไว้ลูกสาวได้ขุด ป้าป๋าเก็บไว้ลูกสาวได้ขุดนะฮะ โอ้โหต้องขุดเอารากขนาดนี้เลยเนาะรากยาวมากเลยอะ
คอยจีบเอาอย่าไปขุดมันแตกเด้อ
อย่าไปขุดมันมากอย่าไปขุดมันมากเพราะว่ามันจะได้เกิดงวดต่อไป ครับมาดูอีกกอนึงเนี่ย โอ้โห กอนี้ใหญ่มากเลย อย่างใหญ่อย่างใหญ่อย่างแซ่บ โอ้ยนึกถึงเมนูแล้วตอนนี้ นึกถึงเมนูแล้วจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ โอ้ย
ใส่กระตาดูใส่กระตา อย่าไปว่างกองเขาจะบ่ให้ว่างกอง
พี่ไว้เอาตะกร้ามาตะกร้ามา
ก่อน
แต่กองแล้วปีหน้ามันบ่เกิด
โอ้สมอสมอเอากระตามากระตา ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่นาเกิดอีกเด้อลูกเด้อ แม่บ่ฮู้
ยังไงเอากระ
กองเยอะแล้วกองเยอะแล้ว
ตามันเอาตัว
โอ้เอามากระตามามา
เขาบ่ให้เก็บว่างกอง
โอ้ยโอ้ยบ่ฮู้บ่ฮู้
มันเป็นเก็บตัว
โอ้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 เกิดเด้อลูกเด้อปีหน้า เกิดได้หลายเด้อลูก
เห็ดโคนครับท่านเห็ดโคน มีทั้งดอกตูมและก็ดอกบานแล้ว
ดูดอกนี้ดูดอกนี้
เป็นไงโอ้โหเห็ดตูม เห็ดโคนอย่างตูมอย่างตูม แต่ว่าตูมๆไม่ได้เดี๋ยว คนอื่นรู้ คนอื่นรู้ครับเหมือนทองคำเลยอ่ะ หมันหมานหมันหมาน
เกิดไปใต้ร่มหวาย
ผุดอีโพเต็มเลยเต็ม
ก่อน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 
ก็อยู่เนาะ
ไม่จังเลยสิเอาไร สิบ่บาทเท่าติ สิบ่บาทเท่าติ
โอ้ยข้างในแน่นเลยครับ ข้างในแน่นเลยรวมทั้งตรงนี้ด้วยครับตรงนี้ก็เอาอีกเต็มเลย โอ้โห โอ้ยอย่างเยอะเลยครับอย่างเยอะเลย อย่างเยอะเลย ปีหนึ่งได้กินหนึ่งครั้งนะครับฝนกำลังพรำๆเลยตอนนี้ตกที่ บ้านเหล่าสึกโกกเอ้ยไม่ใช่บ้านแต้
เดี๋ยวให้ดูหน่อย
<laughs> บ้านแต้
ไหว
โอ้โหนี่ครับ ซูมชัดๆชัดๆนี่เป็นไงครับ พี่น้อง โอ้โห เข้าไปมากก็ไม่ได้ครับมันเป็นป่าไผ่
ปลาไปที่ไหนน้ำไหว
ป่าไผ่ แล้วก็ป่าหวายต่างหากด้วย เข้าไปได้แค่คนเดียวครับ โอ้ย คุณพ่อก็เดินสำรวจอีกครับในกลุ่มเนี้ย คุณพ่อเดินสำรวจ ในบ้านบอกว่า อย่าเสียงดังเด็ดขาด
พี่ไว้ให้จังไง
ห้ามเสียงดังเด็ดขาด
พี่ไว้ไปเอาไม้มากั้นให้หน่อยเร็ว นี่
ทายทาย
ทำยังไงจะเอาได้
ทายทายทาย
พี่ไว้เนี่ย
โอ้ยเห็นไหมครับ โอ้ยมันไหลๆมันไหลๆอยู่ครับผม โอ้ย
ตายแล้ว
พ่อ เอาไม้เขี่ยนี่ให้มะลิหน่อยดิผมไปไม่ได้ผมถ่ายวิดีโออยู่
ว่าต้องเอาไม้มากันเพราะมันอัน มันหลายพออยู่ข้างในนี่
น้ำใช่ไหม
เขี่ยกอหนามออกให้หน่อย
นี่แต่ตรงมาบนข้างนี้พอเต็มเลย แต่ว่ามันอยู่ข้างในพุ่น
อ๋อดึงได้เลยมะลินั้นมันแน่นแล้วมันนูนขึ้นแล้ว ดูดิลากยาวลากยาว
เฮ็ดมันเกิดที่นี่
พ่อมาดึงตรงเนี้ยพ่อ
เฮ็ด ปวกแดง มองออกอุ้มหวายนี่เงาหวายนี่ บ่หลายดอก เออ ยังว่า
อีเมีย
ให้เรื่องดีเฮ็ดเพิ่นบ่เคยเห็น
มันบานเลยล่ะ
โอ้ย ทำบ่ออกคุณตายบ่
เออบ่เห็นแม่มันบานเลยจังเห็น
มา
เคยเก็บกูปีดอกไม่ออกบ่หลาย
พ่อ เอาเนี่ยมาเขี่ยให้อมริหน่อยมะลิเข้าไม่ถึง เพราะผมถ่ายวิดีโออยู่ เขี่ยเนี่ยเขี่ยละเนี่ยมะลิหลบหน่อย เขี่ยใบนั่นแหละนั่นแหละ
มันเอาว่าได้ว่าไง
เดี๋ยวจะเอาหนึ่งอยู่ให้
เดี๋ยวให้ข่อยเอาหนีซะก่อน
น้ำมันยังไม่ได้กันเลย
อีเมีย
เกิดที่ไหนเงาหวายเลยอยากหก
มันอยู่ในเงาไว้ผุนอีเมีย
ดอกงามอยู่หันบ่หลายดอก
เออ มันอยู่ในเงาไว้ผุน
แล้วยังหมุนก็ไปเกิดอยู่หกแต่ยังว่า
นี่ดูดิ
โอเคเนาะตรงนี้ก่อนเดี๋ยวช่วยก่อน เดี๋ยวช่วย ตอนนี้คุณพ่อเข้าไปช่วยอีกคนแล้วครับ
เงาไว้
เพราะข้างในเยอะมาก อยู่ข้างในเยอะมาก ขุดกันใหญ่จะเต็มตะกร้าแล้วจะเต็มตะกร้าแล้ว
ว่าถ้าแต่ว่าเขาทำพอดี
เริ่มแล้ว ตอนนี้เริ่มแล้ว
บ่คิดบ่ฝันนี่
เยอะมาก โอ้โห ดอกตูม ยอดเลย เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม